ปั่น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 จักรยานท่องไปในโลกกว้าง สองข้างทางมีรอยยิ้มให้น้ำใจงดงาม ไปเมืองน่าอยู่
เมืองน่าอยู่ม่วนอีหลีเด้อ ตอน อุบลราชธานีก้าวไกลปลอดภัยไปกับเมืองนักปราชญ์ ช่วงเมืองน่าอยู่ เราจะไปกันที่จังหวัดอุบลราชธานี เมืองแห่งนักปราชญ์ เพื่อพบกับผู้ที่ทำให้เมืองใหม่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก้าวไกลและปลอดภัยต่อการอยู่อาศัยและการศึกษาเรียนรู้ ช่วงอาหารน่ากิน สุดยอดอาหารเช้าที่น้องแก้วโปรดปราน และเป็นที่แพร่หลายไปทั่วภาคอีสาน จนต้องพากันมารับประทานถึงแหล่งต้นตำรับ ช่วงถิ่นวัฒนธรรม เราจะนำท่านไปชมแหล่งเรียนรู้ในอดีตของเมืองนักปราชญ์แห่งนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยค่ะ
แล้วค่ะสนุกจังเลยพี่โต
อะไรจะสนุกขนาดนี้ครับวันนี้
เอาก็ที่อุบลเนี่ยนะคะทั้งเขียวทั้งสวยทั้งเลิศทั้งดี แล้วก็แดดด้วย
ไม่เป็นไรนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมว่าโต้สุยศสามารถเจริญนะครับ แล้วก็น้องแก้ว
น้องแก้วค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่ที่จังหวัด
อุบลราชธานีค่ะ
จริงๆจะบอกว่าที่ตรงนี้นะฮะเป็นเสมือนเมืองใหม่นะครับเพราะตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับออกมาถึงตรงนี้แล้วตกใจเลยทีเดียวเพราะที่นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเมืองใหญ่เหมือนกันนะ นะฮะถ้าคุณอยากรู้ว่าที่นี่ทำไมถึงเป็นเมืองใหม่ใหญ่ขนาดนี้ได้ผมว่าต้องขอเรียนเชิญนะครับยินดีต้อนรับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านอธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นะครับจะบอกว่าด้านหน้าของเราตรงนี้นะครับแล้วก็เมืองตรงนี้เป็นเหมือนเมืองใหม่เลย
ครับ
นะครับในโครงสร้างของการพัฒนาเป็นมาอย่างไรอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ครับ
เป็นปีแรกที่เริ่มมาจัดตั้งเป็นวิทยาเขตของมหาวิทยาลัย พอปีสามสามก็จัดตั้งเป็นมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแต่ก่อนยังเป็นถนนระหว่างอำเภอนะครับ
ครับ
อำเภอวารินชำราบ แล้วก็ อำเภอ เดชอุดม
อ๋อคือทางตรงนี้เนี่ยจะไปที่อำเภอเดชอุดมนั่นเองครับ
อำเภอเดชอุดม ห่างจาก วารินชำราบสิบกิโลพอดีเลย
สิบกิโลนะฮะ
สิบกิโลไม่ไกลมากนะครับ
นะครับซึ่งแต่ก่อนถ้าย้อนกลับไปแรกๆเนี่ยเมืองที่มาตั้งอยู่ด้านหน้าของตรงนี้เนี่ยยังไม่เจริญ
สำหรับชุมชนข้างหน้ามหาลัยนั้นเดิมทีเดียวก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับพอมีมหาลัยมีถนนหน้ามหาลัยก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่จะเกิดชุมชนซึ่งผมดูแล้วก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งขึ้นมาอย่างท่านจะได้เห็นว่าเป็นเมืองซึ่งก็ ถือว่าสวยงามในบางส่วน แต่ก็ไม่ค่อยมีระบบในบางส่วนอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ การเจริญเติบโตที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แผนงานในระยะยาวของมหาลัยซึ่งขณะนี้ก็ได้เริ่มแล้วก็คือว่าทางกรมทางเองซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ย ก็จะ มาสำรวจ ระบบของสังคมก็เป็นสังคมเมืองที่ เหมาะสมเนี่ย ก็จะทำให้เป็นตัวอย่างการเรียนรู้ของนักศึกษาอีกในลักษณะหนึ่งก็คือเป็นชุมชนเมืองเล็กๆนะครับซึ่งคิดว่าภายในสองปีหน้ามหาลัยนี้ก็จะกลายเป็นเมืองที่ได้มาตรฐานมีทางเท้ามีระบบระบายน้ำอย่างดีมีการมีกฎระเบียบของการตั้งชุมชนขึ้นมา
เจริญแบบนี้แล้วสงสัยไหมว่าจะมีความปลอดภัยอะไรยังไงใช่ไหมแก้ว
อันนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญคือ
ครับ
การที่เรามาตั้งมหาลัย ถ้าเผื่อเราไปมองในแง่ของว่ามหาลัยนี่เป็นหน่วยราชการเป็นเรื่องของอุดมศึกษาสูงส่ง
ครับใช่
แล้วมองข้ามชุมชนไปเนี่ย ในที่สุดเราก็จะผิดพลาด เราจะต้องอยู่กับชุมชนนะครับแล้วถ้าจะโตก็โตไปพร้อมๆกับชุมชนเลยนะ
แสดงว่าตรงนี้เพิ่งมาปลูกหรือว่าก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆ
ผมคิดว่าเขาเป็นการพัฒนาพอเดิมทีเดียวอยู่เป็นหมู่บ้านธรรมดาธรรมดาก็อาจจะไม่ได้สนใจทำอะไรแต่พอเป็นชุมชนที่ นักศึกษามาอยู่ เจ้าของบ้านก็อาจจะปรับปรุงให้น่าอยู่พอมหาลัยมาตั้งอยู่ฝั่งโน้นเนี่ย
ให้น่าอยู่ขึ้น
อันนี้อยู่ข้างๆมหาลัยทางด้านทิศตะวันทิศใต้ของมหาลัย ก็เราจะเห็นว่าก็มียังเห็นเป็นบ้าน ของชาวบ้านที่เคยอยู่ บางบ้านก็ได้ปรับอย่างเช่นเนี่ยหอพักหญิงมารวยเนี่ย
ครับ
ก็ปรับพื้นที่บ้านที่มีพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยทำเป็นหอพักสำหรับนักศึกษาอันนี้แหละที่ผมเอ่อเรียนให้ทราบตั้งแต่แรกว่าให้นักศึกษามาอยู่กับชุมชนมาอาศัยอยู่เขาจะได้เรียนรู้อะไรอีกมากมาย ในเรื่องการดำเนินชีวิต
ครับ
ทางโน้นก็ มีเนื้อย่างเกาหลี แล้วก็มีสวนผลไม้ร่มรื่น
อืม
แล้วก็ถ้าอีกด้านหนึ่งทางฝั่งโน้นก็มีหอพักที่ เป็นแบบตึกใหญ่ขึ้นเพราะมีทางเลือกหลากหลาย มหาลัยมีนโยบายเปลี่ยนจากแต่ก่อนจ้างรปภจากบริษัท
ครับ อืม
เรามาจ้างเอง
อืม
เราจ้างครอบครัว พ่อบ้านกับครอบครัวที่อยู่ในหมู่บ้านรอบๆมหาลัยมาเป็นรปภก็เป็นการ
ครับ อืม
ทำให้มหาลัยเป็นสมบัติของชุมชนด้วย ในขณะเดียวกันแม่บ้าน แม่บ้านในหมู่บ้านก็มาเป็นแม่บ้านในมหาลัย
ครับ โอ้โหแบบนี้น่าจะเรียกว่าดีกว่าที่จะให้เอ่อ เรียกว่าเจ้าทุนรายใหญ่เนี่ยเข้ามาเปิดหอพักหรือว่าเข้ามาเอ่อรับในการทำความปลอดภัยคือใช้คนในหมู่ในชุมชนมาเลย
คือหมายความว่า ในทุนที่มาลงทุนทำหอพักก็มีนะครับ
ก็มีบ้าง
เพราะฉะนั้นเราก็ให้แข่งขันกันกับ ชาวบ้าน
ครับ
เพราะว่านักศึกษาที่จนๆบางครั้งเขาก็อยากจะไปอยู่กับชาวบ้านราคาถูกแต่
อืมครับ
คนที่ครอบครัวมีรายได้สูงก็ไปอยู่หอพักที่ เป็นของ ธุรกิจเอกชน
ครับ
คือเราไม่ได้ไปกีดกันนะครับแต่เกิดให้เกิดการอยู่ร่วมกันได้เพราะนี่คือ
อ๋อ
ในทุน
อืม
มหาลัย
อืม
ซึ่งเป็นของรัฐและประชาชนต้องโตไปด้วย
อ๋อหมายถึงควบคู่กันไปเลยเป็นไงครับแก้วครับฟังดูชุมชนชาวบ้านรวมถึงนักศึกษารักกันไหมถ้าเป็นแบบนี้ รักกันแน่นอนนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับ ไม่แปลกเลยนะครับสำหรับแผนการพัฒนามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับทำให้ท่านได้ดำรงตำแหน่งก็คือเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี
กระทรวงพัฒนาสังคม และทรัพยากรมนุษย์
โอ้โหสุดยอดนะฮะเราก็เชื่อว่านักศึกษาด้านในนี้น่าจะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ชุมชนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะฉะนั้นฝากเลยครับ
ครับ
อ่า
ยังไงน้องแก้ว สนใจไหมโตขึ้นมามาเรียนที่มอบ
<laughs> เออเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน
เออเนี่ยดีมาก
นะครับ
เป็นคำตอบที่ฉลาดมาก ต้องดูก่อน
ต้องขอเข้าไปดูก่อนนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้มาเดินดูตึกต่างๆ และสภาพแวดล้อมภายในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ว่าปลอดภัยและน่าอยู่ขนาดไหน เราเริ่มจากตึกอธิการบดี แล้วก็ไปที่คณะวิทยาศาสตร์ ดูดูแล้วก็เหมือนโรงแรมห้าดาวเลยค่ะ สวยมากเลย ส่วนที่คณะเกษตรศาสตร์และศิลปศาสตร์ก็ร่มรื่นดีนะคะ แล้วก็หอสมุดกลางก็น่าเข้ามากเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีบึงน้ำและสวนสาธารณะไว้พักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะ น่าอยู่มากๆเลย
มาสมัครมออุบลเหรอครับ สาขาอะไรครับ
สาขา วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะ
จังหวัดไหนครับเนี่ย
จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
น้องมาสมัครเรียนที่มออุบลเหรอครับ
ค่ะ
เรียนสาขาไหนครับเนี่ย
จะลงคณะวิทย์
อ๋อแล้วทำไมต้องเลือกมออุบลครับ
ใกล้บ้านเนาะ
อยู่ใกล้บ้าน
อยู่กันทรลักษ์ค่ะ
เราเชื่อว่าต้องมีรอยยิ้มแน่นอนนะครับสำหรับเมืองใหม่ที่นี่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ
ช่วงอาหารน่ากินค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
มาไกลนะฮะวันนี้อยากกินที่อร่อยที่สุดในร้าน
เชิญเลยค่ะ ที่ร้านมีก๋วยจั๊บสูตรโบราณอร่อย
เห็นเขาบอกว่าหมูยอเด็ดมาก
อ่าหมูยอก็เด็ดอร่อย
ขอให้น้องชิมหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยนะคะ
แก้วแก้วชิมชิมชิม
อาชิมหน่อย
ชิม
อ่า
คือเห็นเส้นมันจะเป็นเส้น
ค่ะเส้นนี้แปลกเราทำเองนะคะเส้นนี้เฉพาะตัวเราเส้นเราทำเอง
เป็นเส้นยังไงอะครับ
อันนี้เส้น
เส้นทำเองด้วยแก้วครับนี่
ค่ะ นี่อันนี้อร่อยนะคะ
โอ้
ถ้ามาโลก
ขอเลยโอ้โหหอมมากตัวนี้ที่ที่เห็นนี่คือเป็นเป็นหอมเจียว
อันนี้หอมเจียวค่ะหอมเจียว
คือต้องเป็นหอมเจียวไม่ใช่กระเทียมเจียว
ไม่ค่ะ อันก๋วยจั๊บจะต้องเป็นหอมเจียวนะคะ แล้วก็กระดูกหมู
น้ำลายไหลแก้วเอาพิเศษกี่บาทครับ
อ่าอันนี้ พิเศษมันมียี่สิบห้ากับสามสิบใส่ทุกอย่างสามสิบบาทเลยนะคะ
ใส่ทุกอย่าง ของผมใส่ไข่
อ่า ใส่ไข่ด้วย
ใส่หมูยอครับ
ของหนูใส่ไข่กับใส่หมูยอไม่ใส่ผักค่ะ
แล้วตรงนี้ครับนี่กินกับ
ไม่ต้องใส่
อันนี้ก็ กินกับก๋วยจั๊บเหรอค่ะ ลองชิมไหมคะ
คือคนที่นี่ก็กินกับกินปลาท่องโกกับก๋วยจั๊บเลย
กินกินแบบตั้งโกกับก๋วยจั๊บ อร่อยมาก กระดูกหมูล้วนๆ
อาหารน่ากินเป็นครัวสะอาดอาหารปลอดภัย ถูกสุขอนามัยอร่อยหลายแซ่บอีหลี
เหนียวนุ่มนะเส้น
เส้นเหนียวนุ่มนะครับ
ตักไม่
ไข่ได้ฟองหนึ่งนะเนี่ยไข่ฟองใหญ่มาก นะครับ ที่ไม่หมดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับให้เยอะจริงๆใช่ไหมแก้วให้เยอะจริงๆอ่ะต้องเก็บตังค์แล้วนะครับคุณพี่
ค่ะ
เท่าไหร่ครับผม
อ่าชามละสามสิบค่ะ อันนี้พิเศษทุกอย่างนะคะ
โอ้โหถูกด้วยถูกด้วย
อ่าถูกด้วยน้ำส้มคั้นเองก็ราคาพิเศษสิบห้าบาท
ทั้งหมดก็เลยเป็น
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้านะครับนี่แสดงว่าคนที่นี่เขาชอบกินก๋วยจั๊บมาก
ก็เป็นอาหารหลักเหมือนอาหารเช้าของอุบลเลย
แสดงว่าร้านนี้เปิดกี่โมงครับ
อ่าเปิดประมาณเจ็ดโมงถึงบ่ายสองโมงนะคะ
เปิดเจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมง
ค่ะเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงทุกวันเลยนะคะ
เรามากินได้แต่เช้าเลยนะครับ
ค่ะ
มากินได้แต่เช้าเลย
เดินเช้าได้เลยค่ะ มาก่อนก็ได้หกโมงกว่าก็ได้แล้ว
ร้าน ร้านชื่อร้านอะไรอยู่ตรงไหนครับคุณพี่ครับ
อ่าร้านชื่อร้านเจ๊เนืองก๋วยจั๊บเวียดนามสูตรโบราณถนนพโลชัย
ครับ
ถนนพโลชัยใกล้โรงแรมบดินทร์หาหาง่ายหาไม่ยาก
หาไม่ยากหาไม่ยากนะครับโอเควันนี้อร่อยมากเลยครับคุณพี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ไปตอนนี้คงจะถูกใจนะฮะสำหรับใครที่ชอบกิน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 เพราะว่าแถวนี้เนี่ยร้านขายของกินเพียบเลย ใช่ไหมแกจะซื้อฝากใครไหม
เออซื้อฝากเพื่อนดีกว่าค่ะ
ซื้อฝากเพื่อนต้องซื้อหมูยอไปเดินดูหมูยอกันดีกว่านะฮะไป แก้วดูหมูยอ ปลา ปลา
ด้วยอ่ะ
ทำจากปลาอะไร
อาหารน่ากินเป็นครัวสะอาดอาหารปลอดภัย ถูกสุขอนามัยอร่อยหลายแซ่บอีหลี
ช่วงถิ่นวัฒนธรรมค่ะ
แน่นอนนะครับด้านหลังของเราที่นี่ไม่ใช่โลกมนุษย์นะฮะที่นี่บนสวงสวรรค์ สวยงามดังสวงสวรรค์จริงๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะที่นี่นะครับคือจังหวัดอุบลราชธานีแต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าจังหวัดอุบลราชธานีมีอะไรบ้างแก้วอยากรู้ใช่ไหมถิ่นวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆนานาเราจะไปเที่ยวที่นี่ได้อย่างไรเราต้องมองหาคนอุบล คนอุบลครับ เรียกคุณอุบลคนอุบลก็มาแล้วนะฮะสวัสดีครับวันนี้จะนำเที่ยวเลย
ค่ะ
ที่อุบล
ค่ะ อ๋อ เขาเรียกว่าเทียนพรรษาค่ะ อันนี้นะ ไว้จุดตลอดทุกสามเดือนในช่วงเข้าพรรษา ให้พระสงฆ์ได้เห็นแสงสว่าง เขาถึงทำอันใหญ่ขนาดนี้ไงล่ะ
อ๋อจุดทีเดียวสว่างทั้งเมืองเลยเนาะ
ใช่แล้ว
สวยจริงๆนี่ถ้าไม่ใช่อุบลนี่คือไม่ไม่ได้เห็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ สุดยอดแล้วค่ะที่นี่
ให้เป็นบุญแก่มือเราไปแก้วเดินไปจับกันเถอะนะฮะไป
โอ้โหพี่หนิงดูสิคะเขาแกะสวยงามจังเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ ที่นี่นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีเขาทำเทียนพรรษาได้สวยงามเลยทีเดียว เรียกได้ว่าที่สุดของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ
ว้าว
และเพื่อที่จะให้คนเห็นตลอดทั้งปีนะน้องแก้ว เขาถึงได้ทำเทียนพรรษาจำลองขนาดใหญ่ไว้ที่สวนสวนสาธารณะกลางเมืองแห่งนี้ไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ เอ๊ะพี่ออโต้คะนอกจากเทียนพรรษานี้แล้วเรายังต้องไปดูอะไรอีกเหรอคะ
แน่นอนนะครับสำหรับเมืองอุบลของเราเห็นแต่ก่อนว่าที่นี่เป็นเมืองแห่ง
นักปราชญ์ค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นแต่ก่อนนะฮะนักปราชญ์เขาต้องเรียนอยู่ที่ไหนแก้วรู้หรือเปล่า
เออวัดเหรอคะ
แน่นอนที่สุดนะฮะก็คือที่นี่มีวัดเยอะ
ใช่แล้ว ค่ะ
และวันนี้หนิงจะพาเราไปที่
ไปดูศาลาการเปรียญที่เก่าแก่นะคะ ของจังหวัดอุบล
โอ้โหเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปเลยในช่วงถิ่นวัฒนธรรมนะครับไป
ค่ะ ไปเลยค่ะ
และตอนนี้เราก็มาถึงวัดศรีอุบลรัตนาราม ซึ่งภายในอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วบุษราคัมสำหรับใช้ประกอบพิธีขอฝน องค์เล็กนิดเดียวเองค่ะ ภายในวัดมีศาลาการประเรียนไม้แบบโบราณสองชั้นหลังใหญ่มากๆเลยค่ะ ในอดีตมีไว้สำหรับให้พระเณรเรียนหนังสือ แต่ปัจจุบันเณรเขาเรียนหนังสือกันอย่างไร เราลองไปดูที่วัดทุ่งศรีเมืองกันดีกว่าค่ะ
วิชาเบญจศีลเบญจธรรมข้อที่สองอานิมนต์แจกข้อสอบได้เลย เสร็จแล้วนั่งตัวตรง เสร็จแล้วนั่งตัวตรง แล้วก็เงียบ วางมือที่ตักของเราทำสมาธิ เพื่อจะรอรุ่น อ่านั่งตัวตรง ปัญหาข้อที่สองของวิชาเบญจศีลเบญจธรรมจากคำถามที่ว่าการจะรักษาศีลให้บริบูรณ์ ต้องมีอะไรเป็นเครื่องสนับสนุน บุคคลที่จะมีศีลบริบูรณ์ได้นั้นจะต้องมี กัลยาณธรรม คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ งองู
พระเณรเรียนหนังสือกันเยอะเลย ก็ต้องมีสถานที่เก็บพระคัมภีร์ หรือที่เรียกกันว่าพระไตรปิฎก ตอนนี้แก้วมาถึงหอไตรกลางน้ำแล้วนะคะ เข้าไปชมกันเลยนะคะ หอไตรเป็นภูมิปัญญาไทยโบราณ สร้างไว้เก็บหนังสือผูกหรือพระคัมภีร์ใบลาน ซึ่งผูกติดกันและห่อไว้ด้วยผ้าขาว เก็บไว้ในหอไตรกลางสระน้ำ โดยสะพานที่ทอดไปถึงต้องไม่แตะตัวอาคาร เพื่อมดปลวกจะกระโดดข้ามมาไม่ได้ หอไตรหลังนี้ถือได้ว่าสวยงามที่สุดในภาคอีสาน ซึ่งสร้างด้วยไม้ทั้งหลัง ภายในมีลวดลายฝาผนังลงรักปิดทองทั้งสี่ด้าน สวยมากเลยค่ะ ใกล้ๆกันก็มีโบสถ์เก่าแก่แต่มักเรียกว่าหอพระบาท เพราะประดิษฐานพระพุทธบาทจำลอง ผนังภายในมีภาพจิตรกรรมสวยงามมาก แก้วใช้เวลาดูตั้งนานเลยค่ะ
ถิ่นวัฒนธรรมงามรุ่งเรืองผ่านยุคสมัย ประเพณีไทยไทยรักษาไว้ให้ลูกให้หลาน ปั่นจักรยานท่องเที่ยวไปตามรอยตะวัน ปั่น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 ท่องเที่ยวไปทุกทิศ
อีกวัดหนึ่งที่เราจะพาไปเที่ยวคือวัดสุปัตนาราม เป็นวัดธรรมยุติกนิกาย วัดแรกในภาคอีสานเชียวนะคะ โดยโบสถ์สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ มีรูปแบบผสมไทย ฝรั่ง และเขมร แปลกตาน่าชมมากเลยค่ะ
ปั่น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 
แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาของฝากจากรายการแล้วค่ะ บอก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  ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงของฝากจากทางรายการกันแล้วนะคะ
ค่ะ วันนี้น้องแก้วมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมคะ
นี่เลยค่ะ กระปุกออมสินน้องหมาน่ารักน่ารักจาก อี คิว Dog Camp จำนวนสองกระปุกค่ะ
ค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ นี่เลยค่ะ เสื้อยืดจากทางรายการจำนวน ห้า ตัวนะคะ
แล้วก็รายการของเราจะออกอากาศทุกวันศุกร์ที่หนึ่งและสามของเดือนนะคะ แต่ถ้าเกิดติดถ่ายทอดสด เราก็จะเลื่อนไปสัปดาห์ถัดไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมโทรมาตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ข้างล่างนี้นะคะ
ค่ะ หลับฝันดีคืนนี้ทุกท่านค่ะ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาเที่ยวเมืองน่าอยู่ที่อยู่ในประเทศไทยกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่น้องแก้วเนี่ยพาคุณคุณไปสัญจรที่ประเทศจีนถึง สาม ตอนด้วยกัน และสำหรับผู้ที่จะไปสัญจรต่างแดนกับเรานะครับ ก็มีติดต่อให้เราจัดไปเที่ยวเป็นกลุ่มๆกันแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับท่านอื่นก็สามารถที่จะติดต่อกับเราได้เช่นเดียวกันนะครับ ตามที่อยู่แล้วก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮัก ขีดซิตี้ ดอท คอม นะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีรายการตอนที่ออกอากาศไปแล้วด้วยนะครับ รวมทั้งกิจกรรมที่จะเสริมสร้างสุขภาวะนะฮะให้กับสมาชิกของเราทุกวัย โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ หรืออาจจะคิดแค่ค่าอุปกรณ์นิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะ มีทั้งกิจกรรมสำหรับเยาวชนวัยเด็ก อายุ หกถึงสิบสอง ปีนะฮะ กิจกรรมสำหรับวัยรุ่น แล้วก็กิจกรรมสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ รวมทั้งกลุ่มอาชีพ โอท็อป ด้วย โดยขณะนี้นะฮะเราได้ร่วมมือกับคณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบนะครับ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ จัดกิจกรรมขึ้นทุกเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะฮะสองแห่งด้วยกัน สองแห่งด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่านสะดวกที่ไหนเนี่ยก็สามารถไปสมัครแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ กิจกรรมเหล่านี้นะฮะก็ยกตัวอย่างเช่นน้องๆวัยเยาว์เนี่ยก็สามารถที่จะแต่งแล้วก็เขียนหนังสือการ์ตูนนิทานทำสมุดโน้ตสวยๆเป็นของตัวเองได้ อย่างน้องแก้วของเรานี่แหละนะฮะเขียนหนังสือนิทานตั้งแต่อยู่ชั้นอนุบาล จนตอนนี้คุณรู้หรือเปล่าครับ ได้ค่าลิขสิทธิ์หลักแสนแล้วโอ้โห แล้วก็ยังมีสำหรับน้องๆวัยรุ่นนะฮะเราก็มีหลักสูตรสำหรับการออกแบบการทำงานศิลปะนะฮะแล้วก็ยังมีติวสถาปัตย์ด้วย แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่นะฮะ เรามีหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุด้วย แล้วก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมถึงการฝึกอาชีพอื่นๆ เช่นนะฮะการทำอาหารเอ่ยทำขนมอบเอ่ยแล้วยังมีหลักสูตรของการดูแลสุนัขด้วยนะครับ ซึ่งบางหลักสูตรผมก็ร่วมเป็นวิทยากรด้วยนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมที่สนใจมาร่วมรายการหรือทำกิจกรรมกับเรา หรือจะแนะนำสิ่งใดก็ติดต่อเรามาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏตรงนี้นะครับ รวมทั้งไอ้น้องทางประเทศลาวด้วย ที่รับชมรายการเขาได้อยู่ตอนนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อน นอนหลับฝันดีทุกท่าน สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ
โอ้ยโอ้ย
วีว่าบอร์ด ไม้อัดซีเมนต์อเนกประสงค์สวยทนกว่าไม้
อี คิว ด็อกแคมป์ขอนแก่น เรือนดอกแก้วรีสอร์ทขอนแก่น
เออมายังไงเนี่ยโจรคนนี้เอ๊ะทำไมโจรหน้าตาคุ้นๆเนี่ยฮัลโหลพอมาจับไปครับมาจับไปเมืองของเราไม่มีโจรแน่นอนครับ
เทียนพรรษาได้สวยงามเลยทีเดียว